สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อน FC ของช่องสมาคมชาแนล ที่เคารพรัก ทุกคนทุกท่าน คลิปนี้ ช่องสมาคมชาแนลก็จะนำเหรียญชนิด 1 บาท ของรัชกาลที่ 10 ปีพ.ศ. 2564 มาให้ข้อมูลเพื่อนๆ ได้รับชมกัน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม เพื่อนๆ ก็จะไม่พลาดคลิปต่อๆไป เหรียญชนิด 1 บาทของรัชกาลที่ 10 ปีพ.ศ. 2564 จะพาเพื่อนๆมารู้จัก มาทำความเข้าใจ ว่า ทำไม พบเจอน้อย ผลิตจำนวนเท่าไหร่ ช่องสมาคมชาแนล ได้ค้นหา มาก็ประมาณ ปีครึ่ง ปีกว่า นะครับ เพิ่งพบเจอ แค่3เหรียญ ก็เลยเป็น ปมในใจว่า มันเป็นยังไง ถึงพบเจอน้อยจัง ผลิตน้อยหรือยังไงหรือยังไม่ปล่อย ออกมาให้หมุนเวียน วันนี้ เพื่อนๆก็จะได้มาทำความเข้าใจพร้อมกัน นะครับ เหรียญพ.ศ. 2564 ชนิด 10 บาทของร.10 รัชกาลที่ 10 เลยนะครับ รูปทรงมันก็จะเหมือนกันกับปีพ.ศ. 2561 และ 562 แล้วก็ 563 นะครับ เหมือนกัน แต่ก็จะ มีลักษณะ แปลก กว่ากันนิดหนึ่ง นะครับ ก็ใครพบเจอ ก็สังเกตดู นะครับ ว่าแปลกกว่ากันยังไงแบบไหน นะ นี่ครับปีพ.ศ. 2564 นะครับช่องสมาคมชาแนล นะครับก็ ค้นหา มาปีกว่าแล้วนะครับ ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2500 2564 นะครับตั้งแต่เดือนมกราคม 2564 ก็ค้นหาเนื่องจากว่า ทำไมยังไม่มีการผลิตออกมา ก็อยากจะรู้ ก็เลยค้นหา เหรียญชนิด1 บาทของร.10 ปีพ.ศ. 2564 1 ปีเต็มๆนะครับ ไม่พบเจอสักเหรียญ ก็เพิ่งมาพบเจอในเดือน พฤษภาคม ที่ผ่านมา พฤษภาคม 2565 นะครับก็ปี 6 เดือน ก็มาพบนะครับ เหรียญที่2นะครับที่พบเจอ นะครับ เหรียญนี้ก็มี สายฝน สวยมากนะครับเหรียญนี้ มีเส้นสายฝน ลายน้ำ ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง เหรียญแรกเมื่อกี้มีไหม เหรียญแรกไม่มีนะครับ ไม่มี ด้านหน้าด้านหลังไม่มี เหรียญที่สองมี เหรียญที่สาม2564เหรียญที่สามก็ มี เส้นสายฝน นะครับ นี่ครับปี6 เดือน พบเจอ3 เหรียญ นะครับ จำนวนการผลิตไม่ทราบนะครับยังไม่มีข้อมูล นะครับว่าผลิตจำนวนมากหรือน้อย แบบเท่าไหร่ยังไง นะครับก็ยังไม่มีการ ซื้อขาย นะครับเหรียญแรก ไม่มีนะครับไม่มีจริงๆเส้นสายฝน มี2 เหรียญ ครับก็หวังว่า เพื่อนๆจะได้ ความรู้นะครับ เกี่ยวกับเหรียญปีพศ 2564 ของรัชกาลที่ 10 นะครับ ถ้าใครพบเจอ หายากหรือหาง่ายแบบไหน ก็แลกเปลี่ยนความรู้กับช่องสมาคมชาแนลได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ